นี่นะครับ วิธีการทำหมูกรอบนะครับ แรก ต้มหมูให้มันสุกก่อนนะครับ ต้มบ่ต้องต้มโดนนะครับ ประมาณ 20 นาทีครับ แค่ให้หนังมันตึงๆ ให้หนังมันตึงๆนะครับ เค็งๆ จักหน่อย แล้วเอาออกครับ แล้วเราสิไปเอาเหล็กทิ่มทิ่มทิ่ม เอามีดแทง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 ให้มันเป็นรูนะครับ ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราต้มหมูแล้วก็ให้มันพอดี แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาจิ้มนะครับ จิ้ม จิ้มไปเรื่อยๆครับ จิ้มแบบนี้ครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมจะเอาไอ้มีดเล็กๆแบบนี้ครับ จิ้มเอา มีดปอกผลไม้ครับ จิ้มจนกว่ามันได้แบบนี้นะครับ มันจะเป็นรูเล็กๆแบบนี้ แล้วก็โรยเกลือ แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูใส่ จิ้มแบบนี้ครับ แล้วก็ไปอบครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ นี่นะครับ หลังจากเราจิ้มเสร็จแล้ว แล้วก็ทาเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูใส่ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาอบครับ อบในหม้ออบแบบนี้ครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปตากแดดก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้อบกว่า ให้อบ เพราะว่านี่ครับ หนังหมูที่ได้ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องอบก็เอาไปตากแดดได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเครื่องอบจะเป็นการดีมากเลยครับ นี่อบให้มันได้สีแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ หลังจากนั้นเราจะเอาไปทอดนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับ หลังจากที่เราอบให้มันแห้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทอดนะครับ โดยการทอดนี่เราจะตั้งน้ำมันให้มันร้อนๆ แบบร้อนแบบร้อนจัดเลยครับ แบบให้น้ำมันมันไอขึ้นนะครับ แบบให้ร้อนให้ร้อนที่สุดอ่ะ แล้วเราก็จะทอดนะครับ รอให้น้ำมันมันร้อนแบบจนขึ้นไอนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนะครับ ถ้าน้ำมันมันไม่ร้อนมันจะไม่กรอบนะครับ มันจะไม่พองเลยครับ ถ้าน้ำมันมันร้อนนี่พองแน่นอนครับ รอให้น้ำมันมันร้อนจัดก่อนครับ หลังจากน้ำมันที่มันร้อนจนขึ้นไอแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทอดเลยนะครับ โดยให้เอาไอ้ทั้งหนังหมูเนี่ยลงข้างล่างเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะกระเด็นใส่เราครับ แล้วให้น้ำมันมันท่วมหมูเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องใส่น้ำมันใหม่นะครับ ถ้าน้ำมันเก่านี่หมูมันจะดำครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ หมูมันก็จะเริ่มพองขึ้นมาครับ
น้อยทำยำหมูยอให้หน่อยไม่ต้องใส่พริกอ่ะ ใส่นิดเดียวก็ได้1 ช้อนชา
นี่ครับ หมูพองแล้ว ทำแบบนี้ขายตามตลาดนัดก็ได้นะครับ หมูจะพองกว่าเพื่อนๆเลย
ได้พริกเหรอ
ต้องให้น้ำมันท่วมหมูนะครับ ไม่งั้นมันจะกระเด็นใส่เราครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไว้หลายวันก็ทอดสักประมาณสัก 50% ก็ได้ครับ นี่หมูพองครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ อย่าให้หนังหมูโดนก้นกระทะนะครับ ไม่งั้นไหม้ครับ ต้องมีตะแกรงรองข้างล่างอย่างนี้ นี่ครับ สวยเลย ถ้าเราจะมาทอดอีกรอบหนึ่งก็สวยเหมือนเดิมครับ ถ้ามันไม่กรอบแล้วเรามาทอดอีก อย่าให้น้ำมันโดนนะครับ ไม่งั้นนิ้วหนังหลุดแน่ครับ เพราะว่าน้ำมันตอนนี้ร้อนร้อนแบบร้อนจัดเลย ถ้าโดนหนังโดนอะไรเราเนี่ยหลุดแน่ครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะไปผัดกะเพราผัด แหนงหมูกรอบคะน้าหมูกรอบอะไรก็ได้ครับเกษตรหมูกรอบก็ได้ครับ เป็นอันว่าจบคลิปครับไว้รอรอบหน้าครับ เดี๋ยวมีอะไร ทำใหม่ๆ เดี๋ยวผมมีเมนูอะไรใหม่ๆทำเดี๋ยวผม เอามาทำให้เพื่อนๆดูครับ สวัสดีครับ